สบายดีพี่น้องมื้อนี้วันนี้พาทุกคนน่ะ มาเล่นบุญบั้งไฟบ้านสว่างเนาะนี่ทีมงานเฮา ทีมงานกำลังนำขบวนออกไปพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะขบวนของเฮากำลังย่างมาพี่น้องทีมงานเฮา ทีมงานบ้านห้วยพี่น้อง มาเล่นบุนบั้งไฟอยู่สว่างเนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะทีมงานครับตอนนี้เราสิเข้าวัดเนาะจะเข้าไปอ้อมสักสามหอมนะพี่น้อง เฮ้ยน้ำเฮ้ยน้ำน้ำ โอ้โอ้โอ้ มันเอาพี่นี่ยิ่งใหญ่ บ้านสองบ้านแห่งใหญ่ บุญบังไฟเป็นโคราช บ้านคนไหนได้บ่ บ่รอเห็นหน้าดำดำ ทำทำทำได้บ่ล่ะ น้องบอกว่ามาแลกสีกัน ใส่ข้างทำไอ้ บังไฟ สีกันน้อเฮา
บังไฟสีกันน้ออาย
ไฟสีกันน้ออาย
กี่ได้ยังก็บ่ตี
ที่ได้ทั้งถึงว่าที
หัวใจเห็นแล้วหัวใจรัก
ยิ้มทั้งใจนักแน่น
แพ้เลยแพ้
สาว
โมเบีย
สาวดีกับสาวอ่อนพี่น้อง
แพ้เลยแพ้ไอ้นี่เมาเรา แพ้เลยแพ้ไอ้นี่เมาเรา ไอ้เมาเราไอ้เราบ่เป็น
ไอ้เมาเหล้าไอ้เราบ่เป็น
ฟังแม่นแม่นอกเข้านี้
ตั้งแม่นเล่นและนอข้าวนี้
ท่านบ่สีกันพิสัญญา
อันบ่สีจากที่สัญญา
คนตาเป็นสีผู้ใหม่
นั่นคนตาไปสีคนใหม่
ค่อยใหญ่ค่อยยาวกว่าอาย
สีค่อยใหญ่ค่อยยาวกว่าอาย
ของใหญ่ของยาวกว่าอาย
สีของใหญ่ของยาวกว่าอาย
โอ้โอ้โอ้
โอ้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 
เสียงดังออกมาแต่ไกล
เสียงของเจ้าดังมาแต่ไกล
เสียงไอ้พ่อแม่พ่อคืน
ไอ้เผาแตกเผาตื่น
อย่าเผาคืนอย่าเผาตกใจ
อย่าเผาตื่นอย่าเผาตกใจ
มาแต่ไกลเอาน้องลา เอาน้องลาไอ้เขาว่าคนฟ้าน้อง เขาว่าคนฟ้าน้อง หัวน้องไปมีเมียใหม่
ผัวน้องทิมเลยมีเมียใหม่
คนยุคใหม่มาเปลี่ยนมาแปลง
คนยุคใหม่ต้องเปลี่ยนมาแปลง
เขาแพ้หัวใจเอาไว้
ถ้าคำแพงหัวใจเอาไว้
ค่อยไม่ค่อยยังมี
สีค่อยไม่ค่อยยังยังดี
คนยุคนี้เอาสีขึ้นใหม่ ว่าแม่นไผก็ไม่เอาเรื่องสี
วันวันไปก็เมาเรื่องสี
พวกไฟนี่ก็สีเป็นคือกัน
พวกข่อยนี่สีเป็นคือกัน
เอาล่างวัดมาแข่งขันกันโลด
วันแข่งขัน
โลดไปขอโทษไปขออภัย
ข่อยขอโทษข่อยขออภัย
ไปบอกไปก็แม่นความจริง
บอกไปแล้วก็แม่นความจริง
ว่าแม่ยิ่งแม่ยิ่งทุกวันนี้
ว่าแม่ยิ่งแม่ยิ่งวันนี้
พวกน้องพี่พ่อแม่เบิ่งเอาพ่อพี่พ่อแม่เบิ่งเอาให้เบิ่งเอาเด้อเอาอีแม่ให้เบิ่งเอาเด้อเอาอีแม่ พาไปแม่ไปแม่ทางเด้
พาไปแม่ไปแม่ทางใด
สีได้ให้สมเคย
อันสีได้ไอ้กะส้มเชย
เคยเคยเซิงซื่อซื่อ
เชยเชยเซิงหินเสือเสือ
ผู้เบิดมือกันเดือแตกเมื่อแทน
เบิดมือเหือแตกเหือแทน
เอาคะแนนคะแนนเต็มร้อย
เอาคะแนนและคะแนนเต็มร้อย
สาวสมน้อยสาวสมน้อยไม่
สาวน้อยสาวน้อยไม่
ลังใจฮีกะลังอาย
ฮีใส่ฮีกะลังอา
มีราคาฮีกะลังใหญ่
ฮีราคาฮีกะลังใหญ่
ยามใดมันก็มียามเบื่อ
ยามใดมียามเบื่อ
ไปเบื่อคนก็ตายตั้งคน
ท่านไปเบื่อแล้วไปตายตั้งโดน
ฮีคนสีแล้วก็แห้งมวน
สีฮีคนสีแล้วก็แห้งมวน
โอ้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 
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
โอ้โอ้
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
แม่ยายแม่ ลูกสาวพอ
เมียยายเลยไม่ลูกสาวบ่
มักบ่รอคนนี้มายาม
หากบ่รอคนนี้มายาม
มาตามกินน้ำสักแก้ว
มันมาถามกินน้ำจักแก้ว
กินน้ำแล้วที่ถามข้าวข้าว
กินน้ำแล้วก็สิถามข่าวข่าว
ถามข้าวข้าวทั้งสองแม่ลูก
ถามข่าวข่าวทั้งสองแม่ลูก
ถามข้าวข้าวทั้งลูกทั้งแม่
ถามข่าวข่าวทั้งลูกทั้งแม่
อีแหล่ลูกแม่ทั้งที่
อีแหล่ลูกแม่จักปี
หอยมันมีแล้วบ่อีหลา
หอยมันมีละบ่อีหลา
เดี๋ยวบางงานคือสีไม้ทก
มึงลาคือสีไม้ดก
หอยมันปกผู้ยี่สียาก
มันโปกผู้เยสียาก
มันลำบากสียากอีหลี
มันลำบากสียากเอลี
แม่ที่จะเป็นแม่
แม่ที่เป็นแม่
มาแวมายามเรื่องโต
ไปมาแวมายามเงินเจ้า
แม่เฒ่าโอฮะโอ
โอฮะโอ
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
ก่อนนี้ก่อนไม่เคยมา
ก่อนนี้ก่อนไม่เคยมา
แม่ก็มาถึงบ่ได้ขาด
แห่เข้ามา
ถึงบ่ได้ขาดเรื่องพระราชเรื่องเป็นตานาย
พระราชเป็นตานาย
นายก็ได้นายก็นาย
นายคนนายคนนายคนนาย
ก่อนมุนมุน
นายเป็นก้อนม้วนม้วน
นายเอาคนคือหมูป่า
นายเอาคนคือหมูป่า
นายโนข้าวคือมอย
นายคือคอย
นายมาคอย
นายมาคอยสีกันทั้งป่า
นายด่าคือไก่ผู้ยี
นายด่า
ไก่ผู้ยีนายแม่ที่มันบ่สีบ่าวน
ายแม่ที่มันบ่สีบ่าวน
ายผู้สาวมันบ่สียาคู่
นายผู้สาวมันบ่สียาคู่
ขึ้นบนโลกรับตานาย
มันเป็นตานาย
นายแม่วันแม่มีกับอันนี้
นายแมงวันแมงมีกับบ้านนี้
มันมีสีกันได้กันได้
มันเป็นสีกันใดจังใด
โอ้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 
โอ้โอ้โอ้ฮะโอ้
โอ้
สาวดีพี่น้องสาวดีสาวดีสาวดีของสาวอ่อนเนาะ
ขอให้เฮียของเจ้ามันใหญ่
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
มากับหมู่เจ้าบ้านเด้
มากับหมู่เจ้าอยู่บ้านเด้
มาใส่หน้าวัดบ้าน
มาใส่เฮ็ดห หน้าวันบาน
สาวสวรรค์สาวบ้านนอก
สาวสวรรค์
สาวบ้านนอก ไอ้อยากบอกรักเจ้าอี
ให้อยากบอกว่าเจ้าเย่เล่
เจ้ามีของ ของดีพิเศษ
โอ้ ว่างนี่นี่แห่งมวน
อยากเดินชวนกับพ่อลูกแม่ปลา
อยากเชิญชวนคุณลุงแม่ป้า
ลูกแม่ปลาปู่ย่าตายาย
ลุงแม่ป้า
ปู่ย่า
ตายาย
แม่ไทยลูกมามวน มามวนมาปอดมากันนะ
มวนมาก่อนมางาน
มาตัด ไฟใหญ่เอามาตัด ไฟใหญ่ไฟใหญ่ไฟใหญ่บ้านโต สาวบ้านโตสาวบ้านนอกสาวบ้านนอกสาวบ้านนอกอยู่บ้านนอกบ้านเมืองไทย บ้านนอกบ้านนอกเมืองไทยเมืองไทยเมืองไทย มาบ้าน มาบ้าน โต โตผู้ใดโต โตว่าโตผู้ใดโต ไอ้อยากบอกไอ้อยากเล่ากัน ให้กับเพื่อนกับเพื่อนสาลา
ให้กลับขึ้นกลับเมื่อศาลา
กับสาลากับบ้านเฮานาง
กลับศาลากลับบ้านเฮานา โอ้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  เอ้ยล่ะเอ้ยนาง
เอ้สาวบ้านยาง
เอ้ยสาวบ้านยาง
แต่สาลี
แกสาลี
เอ้มวยสาลีเอ้มวยสาลีเต็มที่อาญาเต็มที่อาญาสาวมึงว่าสาวมึงว่าหน้าปัดใจมันหน้าปัดใจมันในงานในงานบังไฟใหญ่ ไฟใหญ่
เขารอบบ้านเนาะ รอบบ้านแล้วจะออกไปจูงไพ่เนาะพี่น้องเพราะว่าเขาวัดแล้วประมาณ เนาะพี่น้องตอนนี้ทีมงานเขากำลังสิขึ้นเฮือนเนาะขึ้นขึ้นเฮือนพี่น้องเนาะ รอมาเมื่อยขึ้นเฮือนบัดนี้ เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วพี่น้องเนาะลงมาจากเฮือนกันแล้วกำลังสิไปรอต่อไปเนาะ กำลังไปรอต่อไปนี่ ต้นต้นต้น เร็วมาแปลงร่างไม่ได้น่ะ เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ทิมงานทางหลังเขาเพื่อนน่ะหลังที่สองเนาะ พี่น้องสองว่างเนาะพี่น้อง ตอนฮับยังดีเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็นี่ก็ผ้าขาวเนาะ ทีมงานทางหลังสินี่กินข้าวเนาะพี่น้อง เนาะ โอ้ โหดจัด โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ทีมงานเรากำลังออกจากเฮือนหลังที่สองเนาะจากเฮือนพี่น้องหลังที่สองเนาะกำลังเดินหน้าต่อไปพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก็จะจุดไฟเนาะ ทีมงานบันหวยพี่น้อง น้อยใหญ่ป้าปกกันไปอันนี้กำลัง แปลงร่างเนาะว่าซั่น แจ็คโคโค่ ไปไปไป มาตอนแรกอ่ะเจ็ดแปดคนนะพี่น้อง มาเจอเขาจะกะเขากลุ่มน้ำ เนาะพี่น้องเนาะ ตอนขาออกเนาะเฮาก็มาแวะอีกหลังที่สามพี่น้อง ถือว่า พี่น้องมาสว่างตอนทำดีเป็นพิเศษเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ ขบวนบ้านหวยเนาะพี่น้อง แผ่นตาครู ทีมงานบ่ได้ทีมงานบ้านหวยพี่น้องรอบ้านสว่างเลยมื้อนี้นะคลิปนี้ยาวหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะทีมงานเฮากำลังออกจากเฮือนหลังที่สามเนาะ กำลังออกจากเฮือนพี่น้องหลังที่สามเนาะ เนาะพี่น้องทีมงานเฮาเราออกมาจากบ้านเนาะเราบ้านแล้วเมื่อกี้เนาะ กำลังสิไปบอกให้จะจูงไฟพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะทีมงานเรากำลังแห่ลงไปจุดไฟเนาะพี่น้อง ทีมงานบ้านหวยพี่น้องมามีเจ็ดคนมาเนี่ย มาจะไปจูงไฟจักมาทางไหนเต็มเลย เนาะพี่น้องตอนนี้เขาก็เลยลงมาฮอดบอลเขาจะจูงไฟเนาะ ไม่ใช่แจ้งเตือนยี่ดอกอยู่ใน YouTube นี่เนาะทุกคนนะบ่าวไนก็ท่าเบิ่งบั้งไฟใหญ่เนาะบั้งไฟใหญ่บั้งไฟแสนบ่เนาะ ท่าเบิ่งไฟแสนเนาะพี่น้องว่ามันสิขึ้นสูงส่ำใดเนาะบั้งไฟใหญ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันเนาะ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังสิจูดพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วซับอุ้ยแตกคาหานพี่น้องป๊าดโธ่แตกปุ้มง่ายปุ้มๆอ้าวคนยังบ่ลง อ้าวโดดเลยพี่น้องป๊า คนโดดป๊าดแตกเลยพี่น้อง โอ้อันตรายอันตราย อันตรายหลายเนาะ โอเคเนาะทุกคนนะบ่าวไนก็สิขอจบคลิปเท่านี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ มีไผผู้ใดก็กดไลค์กดแชร์แหน่พี่น้อง
ไฟแตกเด้อพี่น้องไฟใหญ่แตก
เห็นหลายคนอยู่ในนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง.